สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเต่า อ๋อ เต่าเรียกแม่ คุณขาตัวนี้ช่วยคุณได้ค่ะ ชีนีค่ะ ชีนีนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะใช้จริงๆ แล้วเห็นผลจริงๆ คุณขาประมาณนี้นะ ใช้ประมาณนี้นะ นี่ทาเลย ใต้วงแขนเราหรือว่ารักแร้เรานะคะ อ่าหนึ่งข้าง ต้องทาสองข้างนะคะ คุณขา นี่ แล้วก็ใครที่มีปัญหารักแร้ดำนะคะ เขาก็ช่วยได้ แล้วใครที่ชอบถอนขนรักแร้จนเกิดหนังไก่ เขาก็ช่วยได้ค่ะ คุณขาตัวนี้มันเลิศมากๆ ถ้าข้อศอกเราดำ เข่าดำ ก้นดำ ขาหนีบดำ ซอกคอดำ เขาก็ช่วยได้นะคะ ชีนีนะคะ เป็นตัวที่จะใช้จริงๆ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ รักแร้นิดนึง โอ้ย คนจะแบบเฮ้ยพี่จ๋า เป็นไงคะ เป็นไงคะ รักแร้ของอีจ๊ะค่ะคุณค่ะ มันเลิศมากๆค่ะ ต้องไปตำกันนะคะ ไปหาซื้อกันเลยค่ะ ชีนีค่ะ ฉัน love คุณมาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในหนึ่งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแบบ ฉันออกไปไหนฉันก็มั่นใจ ฉันเอาแขนเข้าไม่ได้ <laughs> ตำค่ะตำค่ะ ชีนีจ้า